ดีครับทุกคน มื้อนี้ว่าจะพาเพื่อนๆไปหาเลาะเบิ่งไอ้ อุ้ย น้ำก็เลิกอยู่เด้อทุกคนแถวนี้ก็ได้ พายเรือมือเดียวอีกมือหนึ่งจับโทรศัพท์ทุกคน นี่ยังบ่ทันสิบเจ็ดนาฬิกาดีโอเคแต่เบิ่งเขาค่อนข้างมืดทุกคนมองบ่เห็นดวงอาทิตย์เลยเห็นบ่ ดวงอาทิตย์โดนก้อนเมฆบดบังนะทุกคนเขาเลยเออถ้ามองไปอย่างหนึ่งกับบรรยากาศค่อนข้างดีเนาะ แต่ว่าก็มันก็กลมกลืนกับแม่น้ำแม่ทุกคนแม่น้ำก็ขึ้นสูงเด้อมันนี่รู้สึกว่าจะค่อนข้างขึ้นสูงทุกคน ประมงพื้นบ้านก็บ่บ่เห็นผู้ใดลงมาเลยมื้อนี้เพราะว่าไอ้ ผักตบชวาเขาค่อนข้างจะหลายทุกคนเวลาเขายามเบ็ดยามมองเท่านี้มัน มันมันยามค่อนข้างยากทุกคนก็คือว่าค่อนข้างอันตรายเนาะเพิ่นก็เลยบ่ค่อยลงมากันทุกคน ผักตบมองจังซี่คือจังบ่เห็นดอกทุกคนส่วนมากจะมีแต่ไอ้ ผักตบที่เขาย่อยสลายแล้วแม่ทุกคนตอนนี้เขาเขาเขาจะจมไปกับน้ำแล้วแม่ทุกคน เบ็ดเฮาก็อยู่หุ่นไอ้ติดติดผิวน้ำติดติดพื้นดินอยู่ใต้ใต้น้ำทุกคนเวลาเฮายกเบ็ดขึ้นมามันจะเป็นเบ็ดลาวเบ็ดเพียกเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบ เพิ่นก็เลยบ่ค่อยมายามกันทุกคนก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาอยู่ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆอุ้ย อันนี้ทุกคน เห็นบ่ทุกคน ชมบรรยากาศไปเพลินๆก่อนทุกคน เดี๋ยวผมจะพายเรือเรือก็ลอยละล่องเลยทุกคน เรือก็ลอยละล่องเลยเดี๋ยวผมพายเรือก่อน โอ้ยไม้พายก็ทำท่าจะหักทุกคน ถ้าไม้พายหักกลางน้ำนี่ผมเฮ็ดจังไดเนาะนี่ ที่เข้าฟังได้ อืม อืม น้ำก็ค่อนข้างไหลแห้งทุกคน เงียบเลยมื้อนี้บ่มีประมงพื้นบ้านหาปลาเลย น้ำขึ้นสูงแล้วก็ผักตบชวาค่อนข้างหลาย ส่วนมากก็มีแต่ผักตบเน่า เนาะ ทีนี้ผักตบที่เขาเน่าก็ย่อยสลายเนี่ยเขาไหลมาตามน้ำเขาก็บ่ได้อยู่บนผิวน้ำนี่เขาจะจมอยู่ข้างล่าง สำหรับคนใส่เบ็ดใส่มองเวลาเขามายามเบ็ดยามมองก็ถือว่าค่อนข้างจะอันตราย เพิ่นเลยบ่ค่อยลงมากันทุกคน ก็แทบบ่เห็นเลยล่ะมื้อนี้ทุกคน เออ บ่ทุกคน ว่าจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งอันนี้ครับ นี่ผมปล่อยเรือไหลไปเลยทุกคนมองจังสี่คือน้ำบ่ไหลเด้ทุกคนเฮามองในโทรศัพท์เนาะ ความจริงเขาไหลแห้งเด้ทุกคน เขาก็ไหลค่อนข้างแห้งอยู่ทุกคน เออ อันนี้มื้อนี้ถือว่าน้ำขึ้นสูงอยู่เพราะไอ้หยังไอ้ น้ำโขงอาจจะ ดันขึ้นมาเนาะทุกคน ถ้าน้ำโขงเขาเขาบ่ล้นตลิ่งหรือว่าเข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 าบ่ล้นตลิ่งขึ้นมาปานใดนี่น้ำมูลสายนี่ก็ คงจะระบายลงน้ำโขงได้ง่ายอยู่ทุกคนตามแนวคิดของผมผมว่าคิดว่าจังซั่นเด้ทุกคน อันนี้น้ำโขงอาจจะระบายออกค่อนข้างยากเด้น้ำแถวบ้านผมจังได้สูงขึ้น นี่บางเทื่อผมก็ยังเงิดอยู่ จากจุดที่ผมอยู่เนี่ยอำเภอราศีสไลยนี่ไปฮอดพุ่นเด้อไอ้แถวโขงเกียมแถวหยัง ที่ว่าอำเภอที่ติดไอ้ริมน้ำโขงน่ะเนาะ ระยะการเดินทางของแม่น้ำก็เป็นร้อยกว่ากิโลทุกคนผมคิดว่าเอ้า น้ำสามารถดันขึ้นมาได้ฮอดนี่ได้นะมาโอ้แสดงว่าก็สุดยอดที่ทุกคนเป็น อันนี้เป็นแม่น้ำสายย่อยแม่น้ำสาขาของอันนี้ซื่อๆเนาะพอเขาจะไหลลงไปได้ฮอดน้ำโขงเบิ่งเนี่ย พอน้ำโขงระบายออกบ่ได้เขาก็ดันขึ้นขึ้นมาให้ทุกคน เออเห็นว่าขึ้นก็ขึ้นค่อนข้างสูงเด้ทุกคน ที่มาเมื่อนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งอันนี้ทุกคน เขียดจิโม่ทองคำทุกคน เออก่อนหน้านี้ผมก็เคยเห็นเขาอยู่ เห็นอยู่มือเดียวเห็นอยู่คราวเดียวแหมทุกคน ถ้าผมเห็นเขาอีกเทื่อหนึ่งผมจะจำเขาได้อยู่ทุกคน เพราะว่าลำตัวผิวหนังเขานั่นจะเป็นสีทองคำเนาะ ครั้งแรกเลยในชีวิตที่ผมเห็นเขียดจิโม่ว่าสีผิวกันเป็นสีผิวทองคำทุกคน อืม ปกติผมจะเห็นแต่กบชนิดอื่นนี่ที่เขาอยู่น้ำต้นกล้วยเนาะสีผิวเขาจะเป็นสีผิวทองคำเนาะแต่อันนี้เป็นเขียดจิโม่ไหมทุกคนเห็นบ่ทุกคนเฮือผมไหลออกอย่างคักเลย เอออันนี้เป็นเขียดจิโม่ไหมทุกคน เขียดจิโม่สีผิวเป็นทองคำครั้งแรกในชีวิตเลยผมเกิดมาจนแก่ชราป่านนี้แล้วผมเพิ่งเห็นว่าเขียดจิโม่สีผิวทองคำไหมทุกคน เออผมละคิดฮอดเขาหลายเนาะมื้อนั้นไปยามลอบมาไหมทุกคน ผมไปยามลอบมาเทื่อนี้ <coughs> เทื่อนี้ผมก็หิวข้าวเนาะมื้อนั้นประมาณใกล้ๆสิบสองนาฬิกาเนาะผมยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่แหมทุกคนผมพายเรือผ่านมาหม้องจุดนั้นทุกคนเห็นบ่ต้นไม้ใหญ่ๆเออมองต้นไม้ใหญ่ๆตอนนั้นน้ำยังน้อยๆอยู่เนาะประมาณวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสิงหานั่นล่ะโอ้ลมพัดเรือไปไกลเด้อทุกคน เออเออเดี๋ยวก่อนทุกคน ลมก็พัดเรือไม้พายก็ทำท่าจะหักอยู่คือกันเด้ทุกคน อุ้ยอุ้ยลมมาแฮงทุกคน เดี๋ยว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  ลมก็แห้งน้ำก็ไหลแห้งทุกคน ฝนก็ทำท่าสิตก กรมอุตุเพิ่นก็พยากรณ์อากาศว่าจะมีเริ่มมีฝนนี่ล่ะ พายุจะเริ่มเข้าทุกคน พายเรือเข้าไปใกล้ตลิ่งมันทุกคนเห็นว่าเรือค่อนข้างจะ น้ำค่อนข้างจะไหลแห้งแต่เรามองในกล่องคล้ายๆกับว่าเขาว่าไหลดีทุกคนตามหลักเขาไหลแห้งแห้งทุกคน เออเดี๋ยวผมจับ จับกิ่งไม้ก่อนผมจะยังบ่ทันเข้าใกล้มองจุดที่ผมเห็นไอ้เขียดจิ่โม่ทองคำทุกคน อืม ผมจะจับใบไม้แล้วก่อนเดี๋ยวสิบอกให้เพื่อนๆฟังนะทุกคน อุ้ย อือหือน้ำไหลแห้งๆทุกคน เมื่อนั้นประมาณวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าสิงหาทุกคนผมพายเรือมาเนาะผมหิวข้าวหิวข้าวพอดีเห็นเขาเนาะผมพายเรือมาไกลๆเขาจะโดดกระโดดอยู่สองเทื่อมั้งทุกคน ทีนี้เขาหันหน้ามามองผมเลยทุกคน เออ ผมก็ลืมคิดไว้โทรศัพท์ก็มีอยู่ผมว่าน่าสิถ่ายรูปเขาไว้ดีทุกคนผมลืมสนิทเลยมื้อนั้น ในใจผมก็คิดว่าเออเดี๋ยวมื้อหลังผมสิจับเขาไปขังไว้ แล้วผมก็จะเอามาปล่อยคืนอยู่ เออ รูปก็บ่ได้ถ่ายไว้แม่ทุกคนแต่ผมได้ถ่ายรูปไว้คงจะดีอยู่เนาะครั้งแรกในชีวิตเลยที่ผมเห็นเขียดจิ่โม่ผิวทองคำเลยทุกคน ว่าเขาเปลี่ยนไปได้จังไดถ้าผมเห็นเขาอีกเทื่อนึงผมจะจำเขาได้ทันทีเลยทุกคน เพราะว่าเขาจำยากง่ายแม่ทุกคนมองจุดสังเกตคือไอ้ ใต้ใต้คิ้วตาเขาลงไปฮอดจมูกนะทุกคนจะมีเป็นคล้ายๆเลขแปดหรือเลขสามล่ะทุกคน แต่ว่าลำตัวเขานอกนั้นจะเป็นสีเหลืองอลามหมดเลยทุกคนจะเป็นสีคล้ายๆทองคำนั่นล่ะ มื้อนี้ว่าจะพาเพื่อนๆโฉบไปเบิ่งอยู่จักคราวนั่นบ่ทุกคนนี่หม่องพุ่มไม้ใหญ่ๆต้นไม้ใหญ่ๆแต่ว่าผมว่าสิบ่กล้าเข้าไปแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ ผมว่าตอนแรกที่สาเหตุที่ผมบ่อยากเข้าไปลมค่อนข้างแรงนำทุกคน แล้วก็พายุเข้านำ ที่ว่าผมบ่อยากเข้าไปเพราะหยังเพราะว่าไอ้น้ำเซาะต้นไม้เนาะน้ำเซาะต้นไม้แล้วอันนี้แม่ทุกคน ตอนนี้หากไม้เขาเหลือน้อยเดียวเองแม่ทุกคนไอ้หากหากต้นไม้เขาเหลือติดผิวดินน้อยเดียวเองแม่ทุกคน ก็ค่อนข้างอันตรายอยู่เนาะแต่ว่าผมจะพายเรือโฉบๆเข้าไปเบิ่งอยู่ทุกคนหน่อยหนึ่ง เพราะว่าน้ำก็ขึ้นเขาก็เซาะตะลิ่งแม่ทุกคน น้ำก็ขึ้นเดี๋ยวนี้เขาเสาะตะลิงนะทุกคน ต้นไม้ก็ค่อนข้างใหญ่เติบเลยทุกคนผุนผุนเห็นบ่ แต่ว่ารากเขารากเขายังเหลือติดน้ำนะน้อยเดียวเองทุกคนสรุปแล้วผมคือเป็นตาย้านแต่บ่เข้าไปบ่ ใจนึงก็คิดฮอดเขียดจิโม่แห้งๆทุกคนผมเพิ่งเห็นเขาครั้งแรกในชีวิตเนาะ เขากระโดดสองเทื่อพอเทื่อที่สองเขาก็หันหน้ามามองผมเนาะ โอ้ยถ้าผมจับเขาตั้งแต่มื้อนั้นถ้าผมบ่หิวข้าวเนี่ยผมจับเขาตั้งแต่มื้อนั้นผมพาเขาไปเลี้ยงไว้บ้าน พอน้ำลดเอาเขามาปล่อยคืนปานนี้ก็สบายแล้วละเห็นบ่ทุกคนนี่ต้นนี่ เห็นบ่เขาอยู่อยู่ริมตลิ่งแม่น้ำทุกคนรากเขาเหลือบ่หลายเนาะโอ้ยเขาบ่อยู่เลยทุกคนน้ำท่วมหมดเลยทุกคน ผิวดินบ่มีแล้วทุกคน ผิวดินบ่เหลือแล้วแม่ทุกคนเนี่ยน้ำท่วมหมดเลยทุกคน เขาไปอยู่ไสเนาะถ้าเขามีบุญวาสนาคู่กันกับผมจักมื้อหนึ่งผมก็ต้องเห็นเขาอีกแน่นอนล่ะทุกคน อืม ผมบ่เข้าไปหรอกทุกคนเพราะว่าไอ้น้ำก็เซาะต้นไม้คักโพดอีกอย่างดินก็บ่เหลือแล้วทุกคน ก็ขอให้เขาปลอดภัยเด้อเขียดจิโม่ทองคำก็ได้เออเขาหายไปไสของเขาเนาะ เออบ่กล้าเข้าไปทุกคนเห็นบ่ต้นไม้อันนี้มาฮากเขาเหลือติดผิวดินน้อยเดียวเองทุกคนหากเขาล้มคลื่นลงมาก็ถือว่าค่อนข้างอันตรายเด้อทุกคนเนาะผมว่า ตัดสินใจบ่หาดีกว่าเดี๋ยวถ้ามื้อหลังมีบุญวาสนาอาจจะเจอเขาอีกเนาะเขียดจิโม่ทองคำอืมผิวทองคำนะทุกคนผมเห็นเขาครั้งแรกในชีวิตอีหลีล่ะถ้าผมจำจำได้คือเป็นวันที่ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสิงหาทุกคนคิดเบิ่งว่านี่มันก็เดือนหนึ่งพอดีเดือนกว่าๆแล้วเนาะเออมื้อนี้ก็กันยาเท่าใดบ่แม่น ยี่สิบแปดยี่สิบเก้ากันยานี่มั้งมื้อนี้ก็ได้ประมาณยี่สิบเก้านะนั่นก็ประมาณนี้เอ้าสิครบเดือนพอดีตัวน่ะตอนผมเห็นนั่นก็เออช่วงนี้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าคือกัน เออมันครบเดือนพอดีจากมื้อที่ผมเห็นน่ะผมก็จำวันเดือนปีได้จังซี่อ่ะอันนี้ก็ มื้อนี้ก็ประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าคือกันทุกคน ถ้าเขามีบุญวาสนาคู่กันกับผมถ้าน้ำเขาลดก็คงได้เจอได้เจอกันอีกเนาะเขียดจิโม่ทองคำก็ได้ ผมเพิ่งเห็นเขาครั้งแรกในชีวิตเลย ผมเคยเบิ่งแต่ในข่าวทีวีเนาะผู้นั้นผู้นี้เห็นอันนั้นอันนี้เนาะสีผิวทองคำปลาไหลเนี่ย เออ แล้วก็หลายๆอย่างที่เขาเห็นกันเนาะแต่เขียดจิโม่ผมก็ยังบ่ค่อยได้เห็นข่าวสารบ้านเมืองปานใดเนาะ นี่ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตเพิ่นบ่ทุกคน เออผมก็เลยว่าเออเขาเปลี่ยนจังใดไปจังใดมาจังใดนี่ โอ้ยน้ำก็ท่วมซ้ำทุกคนน้ำขึ้นแห้งขึ้นสูงนี่ทุกคนมื้อนี้ เออน้ำก็ขึ้นสูงขึ้นแห้งซ้ำทุกคนมื้อนี้ น้ำท่วมหมดเลยทุกคน เขาคงจะอยู่ใสเนาะ ผมย่านว่าเขาเอาชีวิตบ่รอดนะแต่ว่างูจะกินนะงูคงจะบ่กล้ากินดอกทุกคนเพราะว่าผิวสีเขาเป็นผิวสีทองคำแนวนั้นเนาะ ถ้าเกิดเขา ถ้าเกิดเขาเป็นสีผิวอื่นก็เอองูอีหยังก็อาจจะกินอยู่นี่สีผิวทองคำยังสั่นเฮามองบ่ออกเด้อว่าเขาเป็นกบทุกคน อืม แต่ว่าเขามีตำหนิอยู่ทุกคนมองไอ้ใต้ใต้ใต้ขอบตาเขาลงมานั่นจะมี จะมีอันนี้โอ้ยลมแห้งแห้งทุกคนคลื่นก็สูงคือกันเด้อแม่น้ำน้อยๆก็ได้ เออจะมีตำหนิคือเลขสามกับเลขแปดแล้วทุกคนผมเห็นน่ะวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สิงหายี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าสิงหาประมาณนี้แล้วเนาะอันนี้ก็ครบเดือนพอดีเลยทุกคน บ่เห็นเลยขอให้เจ้าปลอดภัยเด้อเขียดจิ่โม่ทองคำเด้อเออ บ่น่าเชื่อมีบุญวาสนาพ้อกันหน่อยเดียวก็หายซ้ำถ้าต้นไม้อันนั้นถ้าเขาอยู่ลึกๆกว่านั้นถ้าเขาบ่อยู่ริมตลิ่งโพดทะลักเขาเหลือหลายๆแน่ผมก็จะเข้าไปอยู่แต่ตอนนี้เขาเหลือริมตลิ่งแห้งเนาะรากเขายังเกาะผิวดินอยู่น้อยเดียวเองนอกนั้นน้ำเซาะไว้หมดแล้วผมจะเข้าไปก็เบิ่งๆแล้วก็ค่อนข้างอันตรายอีกอย่างมื้อนี้ก็ลมค่อนข้างแห้งเนาะผมก็เลย ผมก็เลยบ่เข้าไปก็ซ้ำทุกคน เห็นบ่ ไอ้จุดผมอยู่นี่ทุกคนเพื่อนๆมองเห็นบ่ เพื่อนๆมองเห็นบ่เนาะ เออ ตรงนี้น้ำบ่ไหลเด้ทุกคนแต่ว่าน้ำเขาวนแม่ทุกคนมองในกล่องคงบ่เห็นหรอกเนาะ น้ำเขาวนแม่ทุกคนน้ำเขาแบบน้ำวนน่ะแม่ทุกคน อืม ที่ว่าบางคนเขาเคยเบิ่งในทีวีเบิ่งในข่าวสารเนาะที่ว่าน้ำดูดคนลงข้างล่างเออหม้องนี้ก็คล้ายๆแบบนั้นล่ะทุกคนนี่ผมพายเรือยังพายบ่ไปเลยแบบเขาดูดเรือผมไหวนะทุกคน เออ แบบเขาเขาวนได้ยังไงก็บ่ฮู้เขาพยายามจะหมุนสิ่งของจากข้างบนนี่ลงไปข้างล่างทุกคน ถ้าคนว่ายน้ำบ่เป็นหรืออิหยังก็ค่อนข้างอันตรายเด้อเฮาจะเฮาจะว่ายไปบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันอันตรายเด้อถ้าคนคนว่ายว่ายน้ำเป็นหรืออิหยังนี่ก็ ก็ยังไคอยู่ทุกคนพอเฮาเข้ามาอยู่ในวังวนหม้องเขาดูดเฮาปั๊บนี่ เฮาต้อง แบบจั่งใดล่ะสะบัดตัวให้ได้เฮาพยายามแบบไปให้หลุดหลุดพ้นจากจุดที่เขาดูดเฮาได้ ถ้าเฮาไปฮอดหม้องที่เขาวนนี่นะเฮาอ่อนแออยู่เฮาบ่มีความแข็งแรงพอนี่เฮาสะบัดบ่หลุดจุดนั้นเขา เขาก็สามารถจะดูดเฮาได้เดะทุกคนดูดเฮาลงข้างล่างได้เดะก็ถือว่าค่อนข้างอันตรายเดะทุกคนอืม ทางที่ดีคือทางลาดยางเนาะถ้าผู้ใดลงมาในน้ำแม่น้ำสายหลักคือจังคือจังผมทายเพื่อนๆโอ้ฟ้าแลบทุกคน ฟ้าแลบฟ้าแลบ คือจังแม่น้ำสายที่ผมถ่ายเพื่อนๆได้เบิ่งนี่เนาะอืมสมมุติว่าเฮาจะลงน้ำลงท่าบ่ว่าจะเป็นน้ำนิ่งน้ำไหลหรือน้ำอีหยังก็ตาม ขอแนะนำคนส่วนหลายเนาะเฮาพยายามใส่กางเกงขาสั้นเด้อบ่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แล้วกางเกงอันนั้น อืมขอให้เป็นกางเกงค่อนข้างบางทุกคน กางเกงบ่หนักบ่อันนี้เด้ เออ เสื้อก็ขอให้เป็นเสื้อยืดบางๆทุกคนบ่แม่นเสื้อยืดหนาๆก็ปุกลุกบ่เอาเด้ ถ้าเกิดเฮาตกเรือตกน้ำตกท่าขึ้นมา ถ้าเสื้อเฮาบางๆนี่เฮาลอยน้ำได้เฮาก็สามารถลอยได้เด้ถ้าเฮาพอถอดถิ่มได้เฮาก็ต้องถอดถิ่มนี่ทุกคน การที่เฮามีเสื้ออยู่บางเทื่อจะเฮ็ดให้เฮาแบบถึงเฮาจะลอยน้ำได้ แต่ซ้ำ ซ้ำกันกับมีคนมาขี่หลังเฮาสองคนสามคนน่ะดิทุกคนถ้าเกิดเฮาจมน้ำเฮาตกน้ำเฮาบ่สามารถจะว่ายน้ำได้เด้ โดยเฉพาะกางเกงยีนให้หลีกเลี่ยงเลยอย่าไปใส่เด็ดขาดถ้าเฮาลงน้ำบ่ว่าเฮาจะไปเที่ยวหม้องใด บ่ต้องไปโก้ไปเก่งกับลำน้ำดอกทุกคน กางเกงยีนหนาๆนะเออ เวลาเฮาตกน้ำหรือเฮาประสบอุบัติเหตุขึ้นมานะอันนั้นล่ะโตจะดึงให้เฮาจมน้ำเลยทุกคนเพราะว่าเขาจะหนักไงทุกคนเวลาเขาตกน้ำ โดยเฉพาะจะเป็นเสื้อกันหนาวอีหยังจังซี่ห้ามใส่เด็ดขาดพวกเสื้อคลุมเสื้อหยังให้ใส่เสื้อยืดบางๆเด้อผมจะบอกเพื่อนๆ การเอาตัวรอดหาประสบอุบัติเหตุเรือจมเรือล่ม ถึงเฮาว่ายน้ำเก่งแต่ว่าอุปกรณ์อยู่ในตัวเฮาจังเสื้อยืดเอ้ยจังเสื้อกันหนาวจังกางเกงยีนจังซี่ โอ้เฮาจะลอยน้ำบ่ไปเดิทุกคน เออเฮาควรจะใส่กางเกงขาสั้นบางๆหรือเสื้อยืดเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นกับใดใดเกิดขึ้นกับตัวเฮาได้ยามใดจั่งใดเฮาบ่ฮู้เฮาก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนเฮาควรจะหลีกเลี่ยงกางเกงที่เขาอมน้ำเสื้อผ้าที่เขาอมน้ำเนาะควรจะใส่กางเกงขาสั้นบางๆไอ้ไอ้ไอ้ บางๆเนาะ เวลาถอดเวลาแก้มันหลุดไปหลุดกระซ่างมันขอให้เฮาได้เอาตัวรอดให้เฮามีลมหายใจอยู่ก็พออย่างเสื้อจั่งซี้เฮาก็ควรจะใส่เป็นเสื้อยืดอย่าไปใส่เสื้อหนาอย่าไปใส่เสื้อคลุมอย่าไปใส่เสื้อกันหนาวอย่ามาเท่อย่ามาโก้อยู่กับผิวน้ำอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกมื้อเฮาควรจะหลีกเลี่ยงมันบ่ทุกคนเออ อาสันมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับผม ต้องแต่งสาครับผม